ดึงซะตึงมือก็นึกว่าตัวใหญ่ เก็บไว้ง่ายหมายกันดีกว่าครับนั่นน่ะขัดไส้แล้วก็ได้ประมาณหกตัวครับผมแต่ว่าผมจะเบากลับครับ ปล่อย กลับของเหมือนเดิมครับผม ครับตอนนี้ครับผม เก็บครัวเก็บของเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปหา หมายไม้ลงกันครับนั่นน่ะง่ายมาหมายไม้แล้วครับผมวันนี้ของหกบนครับผม อุ้ย ยี่สกครับแล้วนะยี่สกก็มาครับผม น้องนินมาแล้วครับนั่นนะ เยี่ยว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 
อ๋อแล้วมาแล้วมืดตึ๊ดเลย
ระยะเหมือนเดิมครับนั่นแหละ ประมาณนี้ครับผม แล้วก็เกี่ยวเม็ดโฟมร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมครับผม ครับผม ครับสวัสดีครับผมขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนักตกปลาและก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับที่เข้ามารับชมครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SJ Fishing ครับผมก็เช่นเคยครับอยู่กับผมกับนารามคนเก่าคนเดิมครับผม <laughs> วันนี้ปลาหน้ามายังหมายคลองธรรมชาติครับผมก็วันนี้ปลามายังคลองสิบธัญบุรีครับผม เส้นรังสิตนครนายกนะครับเนาะแต่ว่าเป็นฝั่งด้านในนะครับเนาะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ ลง ห้าคันครับผมแต่ว่าเดี๋ยวลงไปก่อนชุดก่อนชุดแรกก่อนสามคันครับผมอีก แฮมสองคันเดี๋ยว ยังไม่ได้เซตขายหน้าเดียวครับผม <laughs> ก็ว่าจะลง ตะกร้อวิ่งนะครับเนาะแต่ว่าสามคันนั้นลงตะกร้อตายครับผม เกี่ยวเม็ดโฟมร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมครับ ตะขอ ศูนย์จุดแปด ครับสำหรับวันนี้ครับผม ก็เหมือนเดิมครับผมเนาะ <laughs> ก็กระแสน้ำวันนี้ก็ค่อนข้างจะออกแดงๆนิดนึงครับผมแต่ว่า บ่แดงหลายเท่าไหร่ครับผม ก็หมายนี้ก็เคยมาแล้วนะครับเนาะ แต่แต่ว่าก็เมื่อละครับผม วันนี้ก็ลองมา เช็คดูครับว่าจะมีปลา อย่างเข้ามากินของเขาพอนะครับเนาะสำหรับวันนี้ เหยื่อก็ยังใช้เหยื่อสูตรเดิม ก็เหยื่อก็ยังใช้เหยื่อสูตรเดิมอยู่นะครับก็เป็นครับผมก็เป็นรำบ่มตาลกลางดงเหมือนเดิมครับผม <laughs> ก็ลองมาใจหมายนี้ดูครับว่า ปลาหมายนี้จะชอบรำบ่มสูตรนี้ก็ครับเนาะ แต่วันนี้ก็ต้องมาลุ้นมาเชียร์ด้วยกันครับว่าเราจะได้ตัวได้แต้มมีผลงานฝากหน้ากองสำหรับวันนี้ครับผมแต่ตอนนี้เวลา หกโมงห้าสิบแปดนาทีครับผมหกโมงเช้าละ เดี๋ยวไปลงไม้แรกไปพร้อมกันเลยครับก็ ก็ได้เซ็ตไว้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปลง สามไม้แรกไปก่อนครับผมเนาะไปดูกันครับวันนี้ ครับผมนั่นนะครับก็ลงไม้แรกไปเป็นตีเรียบร้อยแล้วครับ ก็ วันนี้ฟ้าปิดครับผม ก็ ผมว่าจะมีฝนก่อนครับ <laughs> ก็มาลุ้นมาเชียร์ด้วยกันครับสำหรับวันนี้ครับผม นี่ครับ มาแล้วครับนั่นน่ะแต้มแรกครับผม <laughs> แต่เพียน ครับเก็บไปก่อนครับได้อยู่ครับไส้นี่งามอยู่งามอยู่ เพียนเหมือนเดิมครับนั่นน่ะโอ้โหจะมีปากนิ้นก็ครับหมายนี้จุดนี้ ฝนลงปล่อยๆแล้วครับนั่นน่ะ มิดมัดมิดมัด ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วครับนั่นนะครับผม เพิ่งได้แต่เพียนไปสองแต้มอยู่เลย <laughs> เงียบกิ๊บเลยครับผมนั่นน่ะ ลุ้นกันต่อครับนั่นน่ะ แต่เพี้ยนครับแล้วนะ <laughs> ดึงสตึงมือก็นึกว่าตัวใหญ่ ที่ไหนได้เอาถุงมาด้วย เพี้ยนหนึ่งแล้วครับนั่นนะ มันตัวน้อยไปหน่อยอ่ะ เอาไหมเนี่ย ปล่อยนะ ปล่อยครับนั่นน่ะ ไป จับ แต่วันนี้แต้มอาจจะบลายนะครับนั่นนะเพราะว่า ตัวน้อยผม ปล่อยอย่างเดียวเลยครับผมบอกเก็บไว้ในกระชังเลยครับ มีแต่ตะเพียนครับ ยังมาหัน น้องนิ้นได้เลยครับผมวันนี้ น่าจะแบบนี้ครับหมายนี่ สิบโมงห้าสิบแปดแล้วครับตนาผม อาจจะบอกเวิร์กแล้วครับนั่นน่ะหมายนี่ เดี๋ยว เก็บไว้ง่ายหมายกันดีกว่าครับนั่นน่ะ เนี่ยครับนั่นน่ะก็ได้ประมาณนี้แล้วครับ ตะเพียน ขัดไส้แล้วก็ได้ประมาณหกตัวครับผม จะใส่ปอทำกินครับผมแต่ว่าผมจะเอากลับครับ ปล่อย กลับของเหมือนเดิมครับผม <laughs> เดี๋ยวปล่อยไปรุ่นเอาหมายหน้าครับนั่นน่ะ แต่ผมว่าจะมีหมายลงก่อนนะครับเนาะ ปล่อยไปเรียบร้อยครับนั่นน่ะเดี๋ยวรุ่นเอาหมายหน้าครับผม ครับตอนนี้ครับผม เก็บครัวเก็บของเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปหา หมายไม้ลงกันครับนั่นน่ะว่า หัวจะมีตีลงก่อนนะครับเนาะถ้ามีตีลงกะ ปิกบ้าน <laughs> โอเคครับผมไปหาหมายลงไม้ครับ ร้อย พร้อมลุยต่อ ครับสวัสดีครับน้าครับผมสวัสดีรอบที่สองครับผมวันนี้ <laughs> ก็ง่ายมาหมายไม้แล้วครับผมวันนี้หมายที่สอง อ่าของเขาครับสำหรับวันนี้ครับผมเนาะ ก็จะเป็น อ่าคลองหกบนครับผม อ่าจุดป่าดงกล้วย <laughs> ก็อ่าคลองนี่ ได้มาเมื่อแล้วครับผม ก็เดี๋ยวก็มาลองรุ่นอ่า หมายนี่กันไหมครับผมว่าจะมีตัวมีแต้มก็สำหรับ อ่าหมายคลองซิปนั่นก็ได้แต่ตะเพียนครับผมเนาะ ก็ใส่ประมาณนี้นะ แต่ว่าผมไม่ได้เอากลับมาด้วยนะครับก็ปล่อยลงกลับไปคลองซิปเรียบร้อยครับผม <laughs> เดี๋ยวมารุ่นเอาไม้ครับหมายนี้ครับอ่าคลองหกบนครับผม จุดอ่าป่าดงกล้วยครับผมเนาะก็อุปกรณ์อุปกรณ์ก็เซตไว้เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เดี๋ยว มารุ่นมาเชียร์ไปด้วยกันครับผมไปลงไม้แหลกไปพร้อมๆกันเลยครับกับหมายที่สองของเราวันนี้ครับผมไปลุยครับ โอเคครับผมลงเหยื่อไปเป็นตีเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เวลา บ่ายโมงพอดีครับนั่นแหละครับผม มาลุ้นกันครับผมสำหรับหมายนี้ <laughs> ก็ น้ำก็ค่อนข้างจะ แห้งลงไปหลายอยู่ครับผม ครับข้าง ก่อนๆที่เคยมานะครับเนาะ แต่สภาพน้ำก็โอเคอยู่นะครับสำหรับวันนี้ครับผม ต้องมาลุ้นว่า จะมีตัวมีแต้มกอนะครับเนาะ <laughs> โอเคครับผมมาลุ้นด้วยกันครับ บ่ายโมงพอดี สีทองมาเชียวนะนะ
แดง
หางแดงหางแดงแต่ไม่เอาครับตัวเล็กเลย ปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อยครับผม ใช้นี้ก็กรอบได้ จะเพี้ยนครับนั่นแหละ ใส่นี้เก็บครับผม
เออ กินไวกว่าคลองนู้นเยอะเลย คลองนู้นกูหลับแล้วหลับอีก
ตัวแค่เนี้ย <laughs> โอ้โหดึงแข็งขนาดครับผม
ไอตัวเมื่อกี้บอกว่าไอ้น้อยกว่านี่หว่า
ปล่อยครับผม หางแดงแดงมาผมแล้วครับนั่นน่ะ ตัวน้อยไปน้อยเอา โอ้เดี๋ยวฝูงป่าน้อยเหี่ยแล้วครับผมนั่นน่ะ ปล่อยครับ มาแล้วมาแล้ว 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 น้องนินมาแล้วครับนั่นนะเยี่ยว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  <laughs> นึกว่าจะมาได้ปั่นนินแล้ววันนี้ โลกยุดจ้อย กำมัง กำมังครับนั่นน่ะ โอ้มันได้หันหน้ากำมังเมินละ <laughs> ลมดีมากเลยครับนั่นน่ะ กระมังครับนั่นน่ะใส่งามๆเลยครับผมนี่
อยากจะต้ม
หนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วครับนั่นน่ะ ก็ส่วนมากจะเป็นทรายขาวครับนั่นน่ะ ได้นินมาแต้มเดียวครับ <laughs> นอกนั้นทรายขาวหมดเลยครับผมเนาะ แต่ว่า เอ่อก็คัดไส้ครับก็เก็บ อ่าไปเฉพาะไส้ตี งามๆสักหน่อยได้ละ <laughs> ไส้ตัวน้อยๆนี่ก็ปล่อยไปหมดแล้วครับผมเนาะ ลมแห้งขนาดนั้นเลยครับนั่นแหละ ผมว่าฝนจะตกก่อนนะ ครับมาลุ้นกันต่อครับนั่นนะครับผม อุ้ย
มันดึงเหรอ
ไม่ ดึงดิ ไม่อยู่แล้วอยู่แล้ววะ
โอ้โหดึงอะไรขนาดนั้นขึ้นมาตัวใกล้หนึ่งอะ
เออ
กำมัง ใช่ไหม
ยี่สก
พี่ตกเหรอ อ๋อมึงมาไง โอ้โหแว้น
ยี่สกเท่านั้น
ไอ้แว้นมึงมาไง
ยี่สกครับนั่นนะ ยี่สกแว่นครับผมยี่สกแว่นกลับมาครับผมนี่ใส่งามอยู่ครับน้อง แว่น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  มายังไงล่ะ ยี่สกครับแล้วนะยี่สกกลับมาครับผม บ่ายสามแล้วครับนั่นน่ะ ก็เก็บไปสองคันแล้วครับเรือรุ่นสามคันก็พอแล้วครับผมเนาะช่วงสุดท้ายแล้ว แกมเพิ่มครับนี่นะใช้งามอยู่ครับนี่ บางบางบางทอดกรอบ
เนี่ยลูกตะโกก
เออตกใจหมด
ตกใจหมดเลยกูมันยิงนก ตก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 ใจหมดเลย
โอ้มืดตึ๊บมาแล้วครับนั่นน่ะ ฝนก็จะมาแล้วครับผม ถ้าจะมาเข้าแล้วครับนั่นน่ะ เก็บเก็บละเก็บละฝนจะมาละ มันมาแล้วครับนั่นนะครับผม มืดตึ๊บเลยครับผมนี่ อ่าขาวโพลนเลย ครับตอนนี้ครับผมก็ได้เก็บครัวเก็บอุปกรณ์อุปกรณ์ทันเบ็ดไปตีเรียบร้อยแล้วครับกับหมายคลองหกบนวันนี้ครับผม ก็พอได้แต้มได้ตัวครับผมแต่ว่าไส้บ่ใหญ่ตัวไหนครับแต่มาได้ปลานิลมาแต้มหนึ่งครับแล้วก็อ่ายี่ซกแว่นตัวหนึ่ง <laughs> ก็ยังดีครับสำหรับหมายนี้ครับผมอ่าดีกว่า อ่ารอบเจ้าตีอ่าคลองสิบนะครับเนาะแต่ว่า หมายคลองสิบลงผิดจุดไปน้อยครับผม มันก็มีตะเพียนครับใส่ประมาณตะเอียะตะเอียะเนาะ แล้วก็ตัวน้อยๆกวนหลายครับแต่ว่า อ่ามันกินห่างครับนานๆเข้าทีนึงครับเนาะ ก็เลยย้ายมาหมายคลองหกบนวันนี้ครับผมแต่ว่าผลงานของหมายคลองสิบผมไม่ได้เก็บกลับมาตัวนะครับเนาะกะ อ่าวันนี้ก็มาชมผลงานเฉพาะ อ่าหมายของหกบนวันนี้นะครับเนาะกลับไปชมผลงานก่อนครับก่อนที่ฝนจะตกครับผมนั่นนะมันมาละ ครับผมนั่นน่ะก็พอได้กับเขาอยู่ครับแรงนี่ครับผมเนาะ ครับผมได้ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวตัวน้อยๆนี่ผมก็จะปล่อยหมดอย่างแล้วครับ ก็เก็บเฉพาะปลานิลกับยี่สกกับกระมังนะครับเนาะ ครับตอนหน้าครับผมก็อ่าผลงานวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับอ่าหมายคลองหกบน อ่า อยู่เขตอำเภอวังน้อยนะครับเนาะ ก็ พอได้แต้มได้ตัวพอมีผลงานฝากด้านหน้าอยู่ครับผมแต่ว่าอ่าหมายคลองสิบก็ อ่าผมก็ได้เอามาตัวนี้นะครับก็ปล่อยกับ สู่คลองสิบไปเรียบร้อยแล้วครับผม <laughs> ก็สำหรับหมายนี้ก็อ่าตัวน้อยๆก็ผมก็ เอาปล่อยกลับคืนไปเรียบร้อยแล้วครับเก็บไปเฉพาะอ่าไส้ตีอ่าพอทำกินได้ก็พอละ ก็โอเคครับกับพอได้กับเข้าแรงนี่อยู่ครับผมเนาะ <laughs> ก็ฝนก็จะมาแล้วครับน้าๆครับผมก็ ต้องถือโอกาสลาเพื่อนๆพี่ๆน้าๆไปก่อนครับผมก่อนจะจากกันไปก็ต้องขอขอบคุณครับขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้าๆและก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับที่เข้ามารับชมกับช่องตกปลาช่องเล็กๆช่องนี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ต้องถือโอกาสลาเพื่อนๆพี่ๆน้าๆไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับผมไปแล้วครับผมฝนมาอย่างแรงครับผม
มาแล้วมาแล้วมืดตึ๊ดเลย